เทคนิคการแพทย์ค่ะ
หนูอยากเข้า ศิลปกรรมอะค่ะการแสดง
รัฐศาสตร์ครับ
รัฐศาสตร์
ไม่ก็จิตวิทยาครับ
นิติหรือไม่ก็รัฐศาสตร์ครับ
รัฐศาสตร์แล้วเผื่อไว้ไหมว่าถ้าสมมติมันไม่ได้เราจะทำยังไง
ก็เผื่อไว้ครับก็น่าจะ Gap Year ในระหว่างนั้นก็น่าจะอ่านหนังสือไปด้วยหรือไม่ก็แบบหาอะไรทำอะครับช่วงปิดเทอมอะเนาะมันจะมีค่ายของแต่ละมหาลัยให้เราได้หาตัวเองว่าเราอยากเป็นอะไรกันแน่
อืม
แล้วก็ถ้าสมมติว่าเรา Gap Year จริงๆอะก็คงจะฝึกงานหรือไม่ก็แบบหางานอะไรทำเพื่อหาตัวเองว่าตัวเองอยากเป็นอะไรกันแน่จริงๆครับ
คือด้วยความที่ตัวผมเองไม่ได้อาจจะไม่ได้คุยกับพ่อแม่ขนาดนั้นแต่ว่าเขาก็ไม่ได้มากดดันเขาก็บอกว่าเออถ้าปีนี้มันไม่ได้ก็ปีหน้าก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วก็อยากจะ เข้าให้ได้ปีนี้ไปเลยมากกว่า
อืมเอ๊ะการมีวะปีว่างหนึ่งปีสำหรับเด็กม.6 สมัยนี้มันเป็นเรื่องปกติหรือว่าเป็นเรื่องที่รู้สึกว่าแบบมันต้องกัดฟันหรือมันเป็นเรื่องปกติเลย
คือสำหรับเด็กรุ่นพวกผมอะทุกคนคิดว่ามันปกติมันควรจะเป็นปีที่แบบ สำหรับคนที่ยังหาตัวเองไม่เจอยังไม่รู้ว่าตัวเองอยากจะเรียนอะไรอะมันควรเป็นปีที่เขาได้ลองทำในสิ่งที่เขาชอบลองหาตัวเอง
อืม
แต่สำหรับคนรุ่น
อะไรวิน
อื่น
มองอะไร
มองตรงนี้
ๆสำหรับคนรุ่นอื่นที่แบบบางครั้งเขาก็มองว่าเอ้ยเด็กคนนั้นไม่มีความรับผิดชอบหรือเปล่าทำไมคุณไม่เข้าให้ได้ตามที่คนอื่นเขาเข้ากันทั้งที่จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นเพราะว่าเขายังหาตัวเองไม่เจออะไรอย่างเงี้ย
จ้องอะไร
ครับจริงๆการเข้ามหาลัยมันก็เป็นค่านิยมอะครับจริงๆถ้าเด็กจะประสบความสำเร็จได้ไม่จำเป็นต้องเรียนมหาลัยก็ได้ครับ
หนูรู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะคะเพราะว่า มันเราเรียนมาตั้งแต่อนุบาลนะยันม.6 ถ้าเราจะไม่พักเลยมันก็ เหมือนกันอะแต่ถ้ามันมีเวลาได้พักมันก็จะดีอะค่ะ
คือคุณพ่อคุณแม่โอเคไหมสมมุติถ้าเราจะเว้น
โอเคครับ
โอเคครับ
หนูว่าเขาก็อย่างที่บอกอะค่ะก็นิดนึงถ้าไปต่อได้เลยมันก็ดีมันก็เป็นความคิดของเรากับผู้ใหญ่ที่ไม่ตรงกัน
อืม
มันเป็นเรื่องปกติค่ะเพราะว่ามันเหมือนเป็นเว้นช่วงให้เราแบบ หาตัวเองอันเนี้ยใช่เห็นด้วยเลยแต่ว่าบางทีพ่อแม่เขากลัวหรือเปล่ากลัวเราแบบจะไม่เรียนต่อแล้วเขาก็คงกลัวอยากให้แบบตามเพื่อนเขากลัวเราแบบหมดกำลังใจแบบโอ๊ยเพื่อนเรียนอันนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยทำไมเราแบบว่าเออทำไมไม่ไปเรียนตามกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้มากกว่าเขาก็คงแบบกลัวเราเขวแบบ
อืม อืม
ในระหว่างที่เราหยุดไปบางทีเราแบบเป้าหมายไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยช่วงวัยรุ่นอารมณ์แปรปรวนอาจจะแบบอยากให้แบบอาจจะแบบไม่อยากเรียนอีกต่อไปเลยก็ได้อะไรเงี้ยบางทีค้นเจอตัวเองแล้วปุ๊บก็มหาลัยไม่ใช่คำตอบแล้ว
อืม อืม ไหม
ค่านิยมนี้ค่อยๆคลายตัวแหละแล้วก็จริงๆถ้าทุกคนเลือกได้ทุกคนอยากมี Gap Year ผมเชื่อนะเพราะว่าเขาล้าการเรียนในระบบโรงเรียนมา12 ปีเนี่ยโอ้โหมันแบบฝ่าไม่รู้กี่ด่าน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่พร้อมจะ support ตัวเองได้ เพราะว่ามันมีต้นทุนทางสังคมและเศรษฐกิจที่สำคัญมากอ่ะคือบางคนเขาเป็นลูกคนโตของบ้านที่จะจบม.6 อ่ะมันก็เหมือนมีความคาดหวังกับตัวเองแปลว่าต้องแบบรีบเรียนมหาวิทยาลัยจะได้แบบว่าช่วยแบ่งเบาพ่อแม่ในการดูแลน้องอะไรเงี้ยฮะคือไม่ใช่ทุกคนที่มีความพร้อมหรอกวันนี้สี่คนอาจจะเป็นเด็กกรุงเทพแล้วก็โตมาในสังคมที่แบบว่าเราอาจจะเห็นชุดคุณค่าใหม่แล้วอะแต่เด็กต่างจังหวัดจำนวนไม่น้อยไม่ได้อยู่ในภาวะแบบนี้นะฮะหลายๆคนอย่างผมสัมผัสช่วงตอนโควิดมาเนี่ยเด็ก บอกชื่อมหาวิทยาลัยราชภัฏอย่างเงี้ยเขาทำงานส่งตัวเองเรียนอย่างเงี้ยคือแบบพอปิดเทอมแล้วแบบต้องวิ่งลงมาหางานทำกันอะไรเงี้ยมันเป็นภาระที่มันแบบเป็นเงาตามตัว ตอนเปิดเทอมมกราคมเนี่ยผมยังโพสต์เล่นๆอยู่บน status ตัวเองว่าถ้ามหาวิทยาลัยจะปิดออนไลน์ทั้งเทอมอย่างเงี้ยเชียร์ให้หลายๆคน gap ไปเลยอ่ะ คือถ้าเกิดคุณแบกความเครียดมา2เทอมแล้วด้วยการเรียนออนไลน์แล้วเทอมที่3คุณต้องเจอแบบนี้อยู่ คุณพักไปเลยก็ได้แล้วก็ไปหาอย่างอื่นทำก่อนแต่ถ้าเกิดคุณไม่พร้อมเรื่องเศรษฐกิจแบบจะต้องแบบไปต่ออย่างเงี้ยก็มาคุยกันว่าเป็นยังไงแต่นี่คือม.6 ที่จะขึ้น ปีหนึ่งมันเป็น transition period ที่สำคัญหลายประเทศเขาแคร์เรื่องนี้นะฮะในอย่างไต้หวันเนี่ยที่ผมเคยไปคุยกับคนเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยจะมีหลายบริษัทที่จะจ้างงานเด็กม.6 มาเป็นเหมือนกับ intern มาฝึกงานเพื่ออยากจะรู้จักอุตสาหกรรมบันเทิงใช่ไหมก็มาเป็นเด็กในกองถ่ายก่อน สักปีหนึ่งได้เงินเดือนด้วยแล้วถ้าเกิดคุณทำแล้วคุณชอบคุณจะมาสายธุรกิจทางบันเทิงเนี่ยคุณจะได้วางแผนตัวเองถูกไปไหนซึ่งเขาแคร์ว่าไอ้จนหัวเรียวต่อตอนม.6 ขึ้นปีหนึ่งเนี่ยมันคือโอกาสของวัยรุ่นในการหาตัวเองเนาะหลายประเทศในยุโรประบบของยุโรปมันจะเป็นลักษณะที่เดินทางข้ามประเทศกันได้เขาเดินทางไปทำงานที่อื่นก่อนไปเจอว่าตัวเองสนใจอะไรก่อนแล้วค่อยกลับมาเรียนก็ได้ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นชุดคุณค่าใหม่ๆอ่ะซึ่งบ้านเราเนี่ยคน gen ผมที่เป็น Gen X เนี่ยไม่ได้โตมากับเรื่องพวกนี้พ่อแม่บางคนก็ไม่เข้าใจว่าทำไมลูกจะมาเรียกร้องการมี gap year กันแต่ปีนี้เป็นปีหนึ่งซึ่งเห็นชัดมากว่าพอมันล้าตลอดทั้งปีอ่ะ ทั้งมหาวิทยาลัยทั้งเด็กก็จะเริ่มคิดเรื่องนี้กันว่าขอพักบ้างได้ไหมแต่ปีนี้เหมือนทุกคนมันเลี่ยงไม่ได้มาถูกผลักว่าต้องมาสอบเนาะการศึกษามันควรจะต้องช่วยให้เราค้นว่าเราเป็นใครถูกไหมฮะ แต่ตอนนี้คือทุกคนพยายามมาจับเด็กเข้าลู่เพราะว่าเราธงมหาวิทยาลัยเป็นตัวตั้งอ่ะเราเข้าใจว่าต้องเรียนวิศวะเพราะฉะนั้นตอน4 5 6ก็ต้องดีไซน์เพื่อจะวิศวะเลยทีนี้เราก็จะเจอเด็กจบวิศวะจำนวนมากซึ่งจบมาแล้วเกลียดการเรียนวิศวะมากแล้วไปทำงานอื่น ก็ไปสูญเปล่าตอนท้ายก็คือแทนที่การศึกษามันจะเป็นการเปิดโอกาสให้ทุกคนพัฒนาตัวเองตอนนี้ทุกคนจะพยายามเลือกช้อยที่ดีที่สุดในโรงเรียน โดยการออกข้อสอบมาใช้ในการวัดว่าต้องเด็กที่ผ่านความโหดข้อสอบแบบนี้แหละถึงจะมีศักยภาพพอจะมาเรียนในคณะวิชาในมหาวิทยาลัย
คือข้อสอบอะข้อสอบที่จะเด็กจะต้องสอบอะ บางโรงเรียนก็มีสอนบางโรงเรียนก็ไม่มีสอน มันเป็นระบบที่ไม่มีความเข้าใจนักเรียนเลยหรือแม้กระทั่งคนที่ทำระบบอะก็ไม่เคยไม่เหมือนเขาทำด้วยความที่คิดเอาเองนั่งเทียนเอาเองว่ามันจะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เด็กนักเรียนจะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ทั้งที่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นนะ คือมันเป็นระบบที่พยายาม เอาเหมือน มีสวนสัตว์นะฮะสัตว์อยู่10ชนิดเขาพยายามจะสอนสัตว์ทุกตัวให้ว่ายน้ำหรือให้ปีนต้นไม้ทั้งที่แต่ละคนมันมีความถนัดต่างกัน หรืออย่างที่ ผู้จัดการระบบนะฮะเขาบอกว่า ให้หาตัวเองให้ได้ตั้งแต่ม.4 หรือให้หาตัวเองเร็วๆเพื่อว่า จะได้มีเวลาเตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัยเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยคือระบบการศึกษาบ้านเรามันไม่ได้เอื้อให้ แต่ละคนหาตัวเองให้เจอบางครั้ง บางคนจนม.6 จะสอบอยู่อีกอาทิตย์หน้าแล้วอ่ะบางคนยังไม่รู้เลยฮะว่าตัวเองจะเรียนอะไร มันไม่ใช่ความผิดของนักเรียนนะมันคือความผิดของระบบ
โรงเรียนเนี่ยไม่ได้สำคัญกับเขาขนาดนั้นแล้วครับเพราะว่าการที่เขามาเรียนในโรงเรียนเนี่ย เขาไม่ได้อยากเรียนทุกอย่างเพื่อไปสอบบางอย่าง แล้วก็เขาอยากมีเวลาอื่นนอกจากที่เขาไม่ได้สนใจครับเพื่อไปทำอย่างที่เขาสนใจ เพราะฉะนั้นเนี่ย ค่านิยมสมัยใหม่มันก็ทำให้เด็กไปเรียน homeschool มากขึ้น แล้วก็ออกจากระบบการศึกษาทางหลักเพื่อไปเรียน homeschool แล้วก็สอบเข้ามหาลัยมากขึ้นนะครับ แล้วก็ระบบการศึกษาไทยมันมีอะไรต้องแก้เยอะมาก หลายๆอย่างมันยังไม่ทันสมัยหรือว่ามันยังไม่แบบทัดเทียมกับประเทศอื่น มันไม่ได้พัฒนาให้เด็กแบบ ก้าวหน้าไปได้ทุกด้านนะครับแต่ว่าพัฒนาให้เด็กเก่งแค่วิชาการเอาแค่เด็กเก่งวิชาการหรือไม่ก็เก่งกิจกรรมไปเลยแต่ว่าไม่ได้สนใจเด็กที่เป็นไฮบริดนะครับเหมือนกับว่าทางตรงกลาง จนมันทำให้เด็กเนี่ยเหมือนกับว่าสูญเสียความเป็นตัวเองด้วยอย่างที่บอกก็คือไม่รู้จะเป็นอะไรครับอย่างเพื่อนก็ยังไม่รู้จะเป็นอะไรแต่ว่าเข้าไปก่อนเพราะว่า ทำตามแบบปณิธานพ่อแม่อย่างเงี้ยครับ
เป็นเรื่องของการที่ทำให้เด็กสูญเสียความเป็นตัวเองอะค่ะอย่างหนูตอนที่เข้าม.4 ก็จะเป็น ไปดูรัฐศาสตร์ไปดูคณะนู้นคณะนี้แล้วหนูเพิ่งมาเจอตัวเองว่าอยากจะเข้าการแสดงตอนม.6 ซึ่ง ติดโควิดอีกไม่ทันแล้วต้องหาพวกกิจกรรมมาทำในช่วงนี้ค่ะและกิจกรรมก็คือมาอัดอยู่ตอนช่วงมีนาที่เรากำลังจะต้องสอบแกดแพดด้วยใช่มันเป็นเพราะว่าเหมือนแบบ ทางโรงเรียนของหนูเองอ่ะเขาค่อนข้างที่จะใส่ใจกับเด็กสายวิทย์อะไรเงี้ยค่ะมันเป็น พวกโครงการต่างๆที่เอื้อให้กับเด็กสายวิทย์มากกว่าเด็กสายศิลป์อย่างหนูเรียนสายศิลป์อย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของการแสดงถ้าหนูอยากจะทำหนูต้องออกไปหาเองมันเป็นการสูญเสียตัวเองอะค่ะแล้วก็การที่ให้เด็กเริ่มเลือกตัวเองตั้งแต่ม.4 ค่ะหนูว่ามันเร็วเกินไปอะ
กลายเป็นระบบการสอบเข้ามหาวิทยาลัยข้อสอบของมหาวิทยาลัยเนี่ย มันกลายเป็นธงชี้โรงเรียนนะว่าโรงเรียนต้องสอนแบบไหน ผมเห็นบางโรงเรียนเริ่มจัดแผนม.ปลายอิงกับการเข้าคณะไปเลยอะ ซึ่งเหมือนกับจับเด็กเข้าลู่ตั้งแต่ม.4 แล้วถ้าเกิดว่าเขาเกิดเข้าไม่ได้นี่คือพังนะเพราะว่าเรียนจะเป็นหมอตลอด3 ปีแล้วเกิดสอบไม่ติดเนี่ยก็คือเด็กคนนั้นก็พังไปเลยคือตอนนี้เราพยายามจะคิดให้โรงเรียนมาเชื่อมกับมหาวิทยาลัยหมด
ตอนนี้ที่มันเกิดหลักสูตรหลายๆอย่างในโรงเรียนที่มันไม่เหมือนกันใช่ไหมคะหนูรู้สึกสงสารครูด้วยนะเพราะว่าบางทีก็ต้องทำการบ้านอ่ะเพื่อที่ให้เด็กเราแบบให้มันตรงความต้องการของเด็กอ่ะคือขึ้นชื่อว่าแบบครูอย่างเงี้ยคือเขาก็คงอยากทำยังไงให้เด็กแบบได้ประโยชน์ที่สุด ใช่ แต่หนูรู้สึกว่าถ้าย้อนไปกลับไปคำถามแรกที่บอกว่าโรงเรียนน่ะช่วยมากน้อยแค่ไหน มีโครงการแบบพวก gifted อะค่ะที่เขาจะพาเด็กไปทำกิจกรรมหลายๆอย่างพาไปทำนั่นทำนี่แบบว่ามีค่าเยอะแยะมากมายแต่ว่าเขาต้องเสียเงินเพิ่มอันนั้นนะคือเขาสามารถยื่นแล้วก็ส่งรอบ port ได้ มันก็เป็นความเหลื่อมล้ำแล้วคนปกติล่ะที่เขาแบบไม่ได้แบบไปค่ายตลอดแบบเทอมหนึ่ง10 20ครั้งอะไรอย่างเงี้ยเขาจะทำยังไงล่ะทีนี้เขาก็ต้องมีเงินเพื่อที่จะแบบไปสมัครค่ายข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย
อยากจะบอกผู้ใหญ่ครับว่าจริงๆแล้วไม่ควรจะคิดแทนเด็กว่าเด็กควรจะต้องลงพิมพ์ไหนแต่ว่าควรจะให้เด็กคิดเองว่าเด็กควรอยากจะลงพิมพ์ไหนอยากมีสีของพิมพ์สีอะไรอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ควรจะฝึกให้เด็กคิดเองว่าอยากทำอะไรอยากไปอะไรอยากเป็นอะไรแล้วก็อยากมีรูปลักษณ์ภายนอกแบบไหนอยากแต่งตัวแบบไหนเงี้ยครับมันควรจะให้เด็กคิดเองแล้วเด็กก็จะเกิดการเรียนรู้และสังคมมันจะพัฒนาครับ
ถ้าใครรู้สึกแบบ ไม่โอเคกับสิ่งที่เป็นอยู่เงี้ยแบบว่าเอ้ยทำไม ผู้ใหญ่ถึงไม่คิดแทนเด็กทำไม เราจะต้องทนอยู่ในระบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องทนออกมาพูดให้ดังที่สุดเท่าที่จะทำได้ให้ผู้ใหญ่เหล่านั้นน่ะเขาได้ยินเสียงเรา
อืม
ผมว่าทุกคนแบกความเครียดกันมายาวนานเป็นปีอะแต่เรากลับปกป้องตัวระบบที่ไม่ยืดหยุ่นอะเราไม่ได้เอาคนเป็นตัวตั้งโดยเฉพาะเด็กๆคือเท่ากับว่าคุณครูกับเด็กเนี่ยตอนนี้ลากกันยาวตลอดแล้วก็จะคุมสอบเอาโอเน็ตก็ดี
อืม
GAT PAT ก็ดีเนี่ยคนคุมก็คือคุณครูโรงเรียนสิ่งที่น่าเป็นห่วงเรื่องนี้ก็จะกลายพลังทำให้พวกเขามองหาระบบที่มันดีกว่า
ค่ะ
เชื่อว่าเด็กเจนเนี้ยโตเป็นพ่อแม่เขาจะไม่โอเคกับสิ่งนี้แล้วอะ คือ <laughs> รุ่นเราที่ทุกลูกถูกกลางเจอการสอบปีละครั้งไม่นั้นเราก็ไม่โอเคการสอบปีละครั้งเนาะแต่เด็กรุ่นเนี้ยวันหนึ่งเขาโตเป็นผู้ใหญ่เขาก็จะไม่โอเคกับสิ่งนี้
ค่ะ